รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับกลับมาพบกับเราสองคนนะครับในรายการสาระพันข่าวก่อนข้าวมื้อเที่ยง
ค่ะทาง
ทาง True Vision หรือ
True Vision
TNN 24 แห่งนี้นะครับครับกับผมเทพสิทธิ์ครับ
ค่ะ ค่ะและดิฉันณัฐชาค่ะ ที่วันนี้นะคะเราก็จะนำเสนอเรื่องราวข่าว
อืม
แล้วก็มาอัปเดตข่าวในรอบสัปดาห์นะคะ
อืม
ว่าข่าวไหนเนี่ยน่าสนใจบ้างใน
เออ แม่ถ้าบอกข่าวไหนน่าสนใจบ้างคงต้องเป็นข่าวยอดฮิตเลยเป็นข่าวเรื่องนี้เรียกว่า
ใช่
เป็นภัยพิบัตินะและที่เกิดขึ้นที่เซนไดนะครับจังหวัดมิยากิของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองที่เป็นคลื่นยักษ์โถมเข้าใส่เซนไดเรียกว่าหนักหนาสาหัสสากรรจ์ทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ในช่วงนี้นะคะจะสังเกตเห็นได้ว่าพวก
อ่า
การสั่นสะเทือน
อืม
ภัยพิบัติธรรมชาตินี่มันเกิดขึ้นบ่อยมากอย่าง
เออ เออ
ครั้งก่อนหน้านั้นถ้าจำไม่ผิดมีที่นิวซีแลนด์ค่ะที่เป็น6นักเรียนไทยพยาบาลเสียชีวิตที่นั่นซึ่งเป็นอะไรที่น่าเศร้ามาก
อืม อ่า เออ อืม
และนี่เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะล่าสุดที่ประเทศญี่ปุ่น
แน่นอนต้องบอกว่าเรื่องต่อเรื่องเป็นเรื่องที่มนุษย์ต้องให้ความสำคัญตระหนักถึงดูแลโลกเนี่ยให้
ใช่ค่ะ
ดีขึ้นนะแล้วก็เอาใจใส่ต่อสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้นกว่าเดิม
ต้องมา ใช่ค่ะค่ะแล้วทางรายการเรานะคะก็จะเกาะติดสถานการณ์เพื่อที่จะนำมารายงานให้ท่านผู้ชมได้ฟังเป็นระยะระยะนะคะ
อืม อืม ครับอย่างไรครับก็ต้องส่งกำลังใจไปให้ชาวญี่ปุ่นนะครับผมถือว่าแม้ว่าเขาจะเป็นประเทศที่ร่ำรวยแต่ทุกคนที่โดนอย่างเงี้ยนะครับกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วเราก็เห็นอย่างน้อยพี่น้องชาวไทยเนี่ยเราประเทศที่มีน้ำใจ
มีความ ใช่มีน้ำใจ
เราก็ส่งกำลังใจไปช่วยทั้งทุนทรัพย์ทั้งเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์การแพทย์การตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับเราก็ส่งคนเข้าไปช่วย
ใช่อย่างล่าสุด เอาละค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราไปอัปเดตข่าวแรกประจำสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่าค่ะ
นะ ครับไปชมกันเลยครับ
สภาพจราจรที่หนาแน่น สนับสนุนความคล่องตัวทางธุรกิจ ประหยัดเวลาเพื่อการศึกษา เพื่อชีวิตที่มีค่า โทเวทางเลือกที่เห็นค่าเวลาของคุณ
ฉันไม่เคยหยุดไม่มีหยุดที่จะสร้างสรรค์ พลังสะอาด เพื่อโลกใบใหม่ไม่มีหยุดโลกที่ยังสดใสให้คงอยู่ เพื่อเธอตลอดไป
บางจากมุ่งสร้างสรรค์พลังงานทดแทน เพื่อคุณ เพื่อโลก เพื่ออนาคต
สภาพจราจรที่หนาแน่น สนับสนุนความคล่องตัวทางธุรกิจ ประหยัดเวลาเพื่อการศึกษา เพื่อชีวิตที่มีค่า โทเวทางเลือกที่เห็นค่าเวลาของคุณ
ครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับแผ่นดินไหว 8.9 ริกเตอร์โจมตีเกาะญี่ปุ่นที่เซนไดนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่รุนแรงสาหัสกันครั้งหนึ่งทีเดียว
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ของประวัติศาสตร์เรื่องของสึนามิเนี่ยทั้งที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่มีการเตรียมความพร้อมเป็นการที่รู้เรื่องมากที่สุดเรื่องของภัยสึนามิเพราะชื่อสึนามิก็มาบัญญัติโดยชาวญี่ปุ่นนั่นเองจริงๆแล้วญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่ มีระบบการป้องกัน อืม
มีการเตรียมความพร้อมเนี่ยมาเป็น10 ปีแล้วรู้ว่าจะเกิดขึ้นแต่ก็ไม่รู้ว่าวันไหน
อืม
เขาถึงสร้างกำแพงสูง 10 เมตรเนี่ยเพื่อรับคลื่นยักษ์สึนามิเนี่ยแนวชายฝั่งทะเลทั้งหมดเลยสูงถึง
อืม ค่ะ
10 เมตรซึ่งเขาคาดคะเนความสูงเนี่ยค่อนข้างแม่นยำทีเดียวแล้วคลื่นก็มาจริงสูง
อืม
10 เมตร
ค่ะ
แต่ปัญหาก็คือว่าแรงที่ปะทะเข้ามาที่โถมใส่เข้ามาเนี่ยมันสูงกว่าที่ประมาณการไว้มากเพราะ 8.9 ริกเตอร์
อืม
9 ริกเตอร์นี่ถือว่าหนักมาก
หนักมากค่ะ
ความแรงของคลื่นเนี่ยเขาบอก 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคิดดูซิว่ามันรุนแรงขนาดไหน
รุนแรงมาก
นะครับโถมก็ใส่ นี่ถ้าไม่มีกำแพงเนี่ยนะญี่ปุ่นอาจจะเสียหายไปกว่านี้ที่เราเห็นเนี่ยอีก
ค่ะ
3-4 เท่าตัว นี่ขนาดเขารู้ความพร้อมทุกอย่าง
ใช่
และจะเห็นได้ว่าบ้านเรือนเขาเนี่ยความพร้อมเขาฐานรากของเขาเนี่ยเขาเป็น
ค่ะ
elastic ครับ ทำให้จะให้ได้เห็นว่าบ้านเรือนเขาเนี่ยเสียหายน้อยมากถ้าเราไปเทียบกับไครสต์เชิร์ชตึกสูงต่างๆเนี่ยพังยับเยินเลย
อืม อืม
และสึนามิเนี่ยเราถามจากผู้รู้นะฮะนัตตี้
ค่ะ
ก็บอกว่าถ้าเราไปสังเกตที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเริ่มจากชิลีมาเลยนะ
อืม
เริ่มจากเกาะสุมาตราที่คนเสียชีวิตเป็นพันๆหมื่นๆเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ของสึนามิญี่ปุ่นเองนี่ก็ 5,000 กว่ารายนะที่ค้นพบนะยังต้องมีอีกแน่
ใช่ๆยังมีที่สูญหายอีก
เนี่ย นี่คือความรุนแรง
ค่ะ
แล้วก็จะมาต่อที่ไครสต์เชิร์ชเราเห็นไหม
ค่ะ
พยาบาลไทยแล้วก็ตายไปหลาย
ใช่
หลายท่านด้วยกันก็ถือเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจอย่างยิ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเกิดที่ญี่ปุ่นเนี่ยหนัก 9.8.9 ริกเตอร์ถึง
ใช่ติดๆกันเลย
9 ริกเตอร์นี่ถือว่าหนักมาก
ค่ะใช่
นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ น่าเศร้าแต่เรียกว่าเป็นภัยธรรมชาติที่เหนือความ
น่าเศร้าค่ะ
ควบคุมได้นั่นแหละนะ
มาที่ข่าวต่อไปกันเลยนะคะ นี่เป็นเรื่องของอากาศที่กำลังแปรปรวนในปัจจุบันค่ะ อาจจะสงสัยว่าทำไมอยู่ดีๆ หน้าหนาวก็มีฝน
อืม
หน้าฝนก็มีอะไรแฝงกันมามากมาย
อืม อืม
สาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเพราะว่าคลื่นลมทางตะวันตกเนี่ยกำลังเคลื่อนเข้ามาปกคลุมประเทศไทยค่ะ
อ่า
โดยคลื่นลมเนี่ยนะคะมาจากทางอินเดีย มาประกอบกับความกดอากาศสูงที่พัดผ่านจากทางจีนนะคะ
น่า
เข้ามาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนะคะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีฝนฟ้าคะนองกระจายนะคะ แล้วก็มีลมกระโชกแรงประกอบกับในบางพื้นที่อาจจะมีพวกลูกเห็บตกได้ค่ะ
อืม โอ้ เอาละครับมาพูดถึงเรื่องของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพบทาเซียสิรินธรฟอสซิลอายุ 13 ล้านปี เนื่องด้วยคุณพิมุกสิมาโรจน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยบอกว่ามีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์
อ๋อ
เรื่องของเขาเรียกว่าไพรเมตชนิดใหม่ของโลก
ค่ะ
นะเราก็ไม่รู้ว่าไพรเมตคืออะไรแต่ถ้ามาดูเนื้อหาสาระเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกับมนุษย์ เป็นลักษณะคล้ายลิง
อืม
เป็นฟอสเขาถึงเรียกฟอสซิลลิง
ค่ะ
ที่อายุ 13 ล้านปีนี่ก็กลายเป็นหินไปแล้วนะเป็นก้อนหินนี่แหละ
ค่ะค่ะเป็นก้อน
นะครับแล้วก็ได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระเทพเนี่ยว่าทาเซียสิรินธรมีชื่อของพระองค์
อืม ค่ะ
ต่อท้ายไปด้วยนะครับบอกว่าซากดึกดำบรรพ์เนี่ยค้นพบที่เหมือง ถ่านหินแม่เมาะ อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
อืม
แล้วก็ได้รับความร่วมมือดีจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเพราะที่นั่นเขาผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยถ่านหิน
ค่ะ ใช่ใช่
นะก็ไปพบที่นั่นด้วยปรากฏว่าตรวจสอบแล้วใช้เวลา 5 ปีแล้วก็พบว่าทาเซียสิรินธรเนี่ยมีอายุถึง
ค่ะ
13 ล้านปี
โอ้โห
โอ้ก็ถือว่า
นับว่า เป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่
ต้องลงใน Guinness Book หรืออะไรก็ว่าไปแล้วก็ถือว่าเป็นการพบที่ยากมากและอาจจะบอกเป็นครั้งแรกเป็นฟอสซิลชิ้นแรกที่พบ
ใช่
ของโลกก็ได้ในประเทศไทย
ที่สำคัญเนี่ยจะทำให้เราเห็นด้วยว่าในอดีตเนี่ยทางประเทศไทยของเราเนี่ยมีความอุดมสม
มีความเก่าแก่มายาวนาน
ใช่แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะเป็นรากฐานที่ทำให้คนเขามาตั้งถิ่นฐานกันสมัยก่อนเนี่ย
ใช่สิ นั่นที่นั่นก็คือเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติหรือเขาเรียก disaster
ค่ะ
นั่นคือเรียกว่าเหนือภาวะควบคุมแต่ไอ้ภัยใกล้ตัวเนี่ยมันสามารถที่จะควบคุมได้ป้องกันได้ปรามได้ถ้าเรารู้ตัวถ้าเรารู้จัก
ใช่ ใช่ ค่ะ
เรียกว่ามีเฉลียวฉลาดมีปฏิภาณไหวพริบแล้วก็ระวังตัว
ใช่ ใช่ค่ะ
เราต้องให้คุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่จะเตือนผู้หญิงทุกคนที่มีความรู้ก็ถูกหลอกได้นะคะ รายนี้สมมุติชื่อว่าดาว เขาก็คุณแม่เขาเนี่ยติดหนี้นะคะ500,000 บาท ดาวจบปริญญาตรีทำงานบริษัทเป็นเลขาบริษัทใหญ่แห่งหนึ่งเลยนะคะ ก็ปรากฏว่าเขาก็ได้เงินเดือนเป็นหมื่นนะคะประมาณหมื่นเศษ ดาวเนี่ยก็ ไปรู้จักผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขาก็มาติดต่อธุรกิจกับบริษัทนะคะที่เขาทำงาน ผู้ชายคนนี้ เป็นชาวต่างชาติค่ะ ก็เข้ามาใกล้ชิดกับดาวแล้วก็บอกว่าอยากจะชวนไปทำงานนะที่ต่างประเทศจะให้เงินเดือนเดือนละ 50,000 บาท ดาวก็คิดแล้วว่า50,000 บาท10 เดือนเท่านั้นนะถ้าเราทนไปอยู่ต่างประเทศกลับมาก็คงจะเอาเงิน 500,000 บาทมาใช้หนี้ให้แม่ได้ ตรงนั้นนะคะก็ทำให้ดาวตัดสินใจที่ ไปต่างประเทศกับผู้ชายชาวต่างชาติคนนั้น แล้วก็ถูกหลอกไป สเปนนะคะเป็นเกาะแห่งหนึ่งซึ่งดาวบอกไม่รู้เลยว่าไปที่ไหนพอไปถึงเนี่ยก็ถูก บังคับให้ค้าประเวณี ดาวก็ต้องพยายาม จำใจที่จะต้องทำนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าตนอยู่ที่ไหนในประเทศนั้นเพราะมันเป็นเกาะเล็กๆซึ่งจนกระทั่ง 1-2 เดือนผ่านมาเนี่ย ดาวก็พยายามเอาใจแขกที่ไปเที่ยวคนหนึ่ง ก็บอกเขาบอกว่า ดาวเนี่ยถูกหลอกมาเขาก็เลยต่อโทรศัพท์นะคะมายังคุณแม่ของดาวได้บอกว่าให้ช่วยหน่อย เขาก็บอกว่าเขาอยู่ที่นี่ที่นี่เพราะดาวเขาพูดภาษาอังกฤษได้เขาจบปริญญาตรีเนี่ยนะคะเขาก็สามารถที่จะรู้ว่าตอนหลังเขารู้แล้วว่าเขาอยู่บนเกาะนี้ชื่อนี้อะไรต่างๆเนี่ยแต่ไม่สามารถจะออกไปนอกข้างนอกได้เพราะอยู่ชั้น2บนเป็นทาวน์เฮาส์อย่างเงี้ยนะคะ ก็หลังจากนั้นเนี่ยคุณแม่ของดาวเนี่ยก็ได้เดินทางมาพบดิฉันที่มูลนิธิปวีณาเนี่ยนะคะ แล้วก็บอกว่าดาวเนี่ยถูกกักขังแล้วก็บังคับให้ค้าประเวณีที่นี่ที่นี่อะไรต่างๆดิฉันก็จึงได้ประสานไปนะคะตอนนั้นก็รู้สึกไปที่ ตำรวจสากล ของเราเนี่ยนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย โชคดีค่ะช่วงนั้นเผอิญตำรวจสากลมีการประชุมแล้วก็มีตำรวจสเปนเนี่ยมีการประชุมอยู่ที่นั่นด้วย ตำรวจสเปนก็รับเรื่องทันทีนะคะแล้วเขาก็ประสานไปยังที่ประเทศสเปน เชื่อไหมคะว่า5 วันเพียง5 วันนะสามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือดาวได้ โดยดิฉันก็ได้ประสานกับทางเอกอัครราชทูตไทยประจำสเปนด้วยนะคะ รับ ดาวมาพร้อมกับตำรวจสากลแล้วก็ส่งนะคะส่งดาวกลับมากรุงเทพอย่างปลอดภัยสำหรับตำรวจสากลก็ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดนะคะซึ่งเป็นชาวต่างชาติแล้วก็ขยายผลไปจับผู้ที่เป็นธุระจัดหาที่พาหลอกลวงดาวไปด้วยนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนว่าบางครั้งเราคิดว่าไปต่างประเทศเนี่ยแล้วเราจะได้เงินเยอะแต่จริงๆแล้วตรงกันข้ามนะคะคนน้อยรายบางรายอาจจะโชคดีที่ได้ไปทำงานต่างประเทศแล้วก็ได้งานที่ไม่ได้ หลอกลวงแต่จำนวนมากค่ะเป็นจำนวนมากที่โดนหลอก นะคะไปค้าประเวณีบ้างไปอะไรต่างๆหลายๆอย่างบ้างเนี่ยแล้วก็ไม่ได้เงินเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากเอาไว้ว่าเราก็พยายามอบออมนะคะอดออมแล้วก็ทำงานในประเทศไทยนี่แหละค่ะเราก็จะปลอดภัยค่ะ
ฉันไม่เคยหยุดไม่มีหยุดที่จะสร้างสรรค์ พลังสะอาด เพื่อโลกใบใหม่ไม่มีหยุดโลกที่ยังสดใสให้คงอยู่ เพื่อเธอตลอดไป
บางจากมุ่งสร้างสรรค์พลังงานทดแทนเพื่อคุณเพื่อโลกเพื่ออนาคต
งานเปิดตัวคอนโดมิเนียม My Resort at River เมื่อวันพฤหัสที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ ห้องรอยัลบอลรูม โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพ บริษัท Equity Residential เจ้าพระยาจำกัด ได้จัดงานเปิดตัวคอนโดมิเนียมโครงการใหม่ ภายใต้ชื่อ My Resort at River คอนโดมิเนียมสุดหรูสไตล์รีสอร์ทริมแม่น้ำเจ้าพระยาย่านจรัญสนิทวงศ์คอนโดมิเนียมบนโค้งน้ำเจ้าพระยาที่สวยที่สุด และเน้นความเป็นส่วนตัว เพิ่มความสะดวกสบาย จุดเด่นของโครงการนอกจากตั้งอยู่บนทำเลที่สวย และยังมีการคมนาคมทางรถยนต์ที่สะดวก สามารถเดินทางได้หลายเส้นทาง รวมทั้งการคมนาคมทางน้ำ เพราะมีท่าจอดเรือส่วนตัว ซึ่งภายในงานยังได้รับเกียรติจากคุณมีชัยฤชุพันธ์เป็นประธานเปิดงานดังกล่าว พร้อมด้วยมินิคอนเสิร์ตจากเจนนิเฟอร์คิมนักร้องสาวเสียงดีที่สร้างบรรยากาศคึกคักให้กับแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากอีกด้วย
มาถึงข่าวที่
อืม
น่ายินดีบ้างดีกว่าฟังเรื่องหนักๆไปแล้วเนาะคราวนี้มาดูความเก่งกาจของเด็กไทยบ้างดีกว่าค่ะ
เออ อืม
ในเรื่องนี้นะคะก็คือเขาบอกว่าเด็กไทยเนี่ยคว้าแชมป์เกมออนไลน์ระดับโลกนะคะ
อืม อืม ครับ
โดยการแข่งขัน Point Blank International Championships นะคะ
อืม
โดยการจัดแข่งขันเนี่ยนะคะได้รับแรงสนับสนุนจากทาง NC True นะคะเขาต้องการที่จะฝึกพัฒนานักกีฬาเกมส์ออนไลน์ของไทยเนี่ยไปสู่ e-sport มืออาชีพ ในการแข่งขันเนี่ยนะคะ เด็กไทยของเราเนี่ยนะคะเฉือนเอาชนะประเทศเกาหลีใต้ที่เป็นเจ้าภาพ แล้วก็เป็นเจ้าของต้นตำรับเกมประเภทนี้ไปด้วยสกอร์ 6-2 แล้วก็ได้เงินรางวัลกลับมาประมาณ
อืม โอ้โห อืม
10,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐด้วย
เพราะเรื่องเกมออนไลน์เป็นเรื่องปวดหัวของผู้ปกครองพ่อแม่ทั้งหลายผมเชื่อว่างั้นนะครับไอ้ติดเกมออนไลน์กันงอมแงมแต่เรารู้จักเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส
ใช่ค่ะ
ทำอะไรเป็นอาชีพเลย แล้วถือว่าถ้าเราชนะเกาหลีได้เกาหลีที่เป็นต้นแบบของเกมออนไลน์
ใช่ค่ะ
ที่ทำเงินให้กับเกาหลีเนี่ยมหาศาลเรื่องเกมออนไลน์เด็กติดกับงอมแงมก็เพราะเจ้าเกมออนไลน์ ถ้าเปลี่ยนวิกฤตเด็กไทยก็ไปทำได้เป็นอาชีพบ้าง
ใช่ค่ะ
แล้วก็สร้างรายได้อย่างนี้ไม่ได้ติดงอมแงมเรียกว่า ติดแล้วทำให้ตัวเองสามารถที่จะทำกำไร
เกิดประโยชน์ด้วย
ทำเงินให้กับตัวเองแล้วก็เศรษฐกิจของประเทศด้วยโดยรวมเกมออนไลน์นี่มูลค่าปีหนึ่งหลายร้อยล้าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นพันล้านด้วยซ้ำเดี๋ยว
ใช่ ค่ะ
US ดอลลาร์นะครับต่อไปเป็นเรื่องของเปิดตัวรถยนต์ internet car คันแรกของโลกนะ
ค่ะ
สามารถเล่น Facebook อินเทอร์เน็ตคาดวิ่งบนถนนอีก 18 เดือน เราจะเห็นได้ว่า Facebook อินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นแฟชั่นเป็น
โหดีเลยค่ะ
in trend เป็น trendy สำหรับคนวัยจับโจวัยจ้าวัยโจวัยหนุ่มสาวทั้งหลายวัย
แทบทุกคนจะต้อง ใช่แทบจะต้องมี
teen ทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่มีตัวนี้เหมือนกับแหมพิการไปอย่างหนึ่ง
ล้าหลังจัง
ไปไหนก็ไม่ได้เดินทางรู้สึกหงุดหงิดแค่ไม่มีโทรศัพท์มือถือทุกวันนี้เราแย่แล้วถูกไหม
<laughs> ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เจ้าตัวนี้มันเป็นตัวเสริม
ค่ะ
และเขาบอกว่าทุกวันเนี่ยไอการเรียกร้องประชาธิปไตยคนวิเคราะห์เนี่ยถือว่าโอ้โหเป็นเลิศจริงๆรองศาสตราจารย์ดรสมชายภัคพาสวัฒน์
ค่ะ อืม
กูรูทางเศรษฐศาสตร์
ค่ะ
ทางด้านการเมืองเนี่ย บอกเข้าใจพูดเองเพราะว่าไอ้ Facebook ทุกวันเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราไม่ชอบใครเราก็ไม่ค่อยกล้าพูดเราอย่าพูดกันแค่สองคน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเราก็บอกไม่ชอบคนนี้ไม่ชอบรัฐบาลนี้ไม่ชอบรัฐมนตรีคนนู้นคนนี้ทำไม่ดีดีก็พูดกันได้สองคน
ใช่
แต่ทุกนั้นนี่ Facebook เนี่ยจากหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มปริมาณ คนที่ว่าหาพันธมิตรได้เป็นล้านเลยทันทีที่
ค่ะ
Facebook ไปเนี่ย
worldwide
มันไปทั่วโลกไป nationwide ด้วย worldwide ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่านี่คือทำให้การเรียกร้องประชาธิปไตยในตะวันออกกลางเนี่ยประสบผลสำเร็จเพราะตัวเจ้าตัว Facebook เนี่ยครับนี่เห็นไหมถ้าเรามองเห็นคุณค่าประโยชน์ของเรื่องพวกเนี่ยเทคโนโลยีที่ก้าวไกลเนี่ยเรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ย
ค่ะ
เป็นการ social gathering เป็นการรวมกลุ่มของพลังสังคมได้อย่าง โอ้โหเหนือ่
ใช
เรียกว่าเหนือความคาดหมาย
จริง
แล้วที่คิดว่าไง
อย่าง อย่างตัวนัทเนี่ยนะคะแต่ก่อนค่ะเวลาที่เราเรียนจบมา
เออ
จะติดต่อเพื่อนยากมากเลยค่ะแต่ว่าพอมี
อืม
Facebook หรือว่ามี
เออ
Twitter เนี่ย
เออ
เราเหมือนเราได้รับรู้ข่าวสารเพื่อนแล้วก็สามารถที่จะนัดกัน
อืม
meeting รวมกลุ่มกันได้ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะ
เห็นไหม อืม อืม
ก็ยังมีเกี่ยวกับพวกกลุ่มของคนที่มีความรักในเรื่องเฉพาะเรื่องอย่างเช่นบางคนอาจจะชอบในงานดีไซน์อย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะทำกลุ่มเพจโดยเฉพาะตัวขึ้นมาแล้วก็เราก็ไปจอยกลุ่มกันแล้วเราก็ไปร่วมกันทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนความคิดสร้างสรรค์อะไรซึ่งนัดคิดว่าเป็นประโยชน์มากๆถ้าเรารู้จักที่จะใช้มันในทางที่ถูกที่ควรนะคะ
อืม อืมอืม อืม อืม เออ อืม อืม โอ้นี่คือเทคโนโลยีที่มันล้ำค่าจริงๆมันไปไกลซะจนเรียกว่านะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราต้องพยายามอย่างน้อยต้องตามให้ทันอ่ะอืม
ค่ะมาถึงข่าวใกล้ตัวนะคะที่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ข่าวใหม่แต่ว่า
อืม อืม อ่า
เป็นข่าวที่ต้องเห็นแล้วต้องหยิบนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะเพราะว่าเป็นการเตือน
อ๋อ อืม
ให้มีความระมัดระวังแล้วก็ช่วยกันสอดส่องนิดนึงก็คือ
อืม
ทางอย.นะคะเขาบุกไปจับโรงงานลักลอบบรรจุน้ำมันเถื่อน โดยพฤติกรรมของ
อ๋อ
ใช่โดยพฤติกรรมของโรงงานนี้นะคะก็คือเขาจะ มีการซื้อรับซื้อน้ำมันที่ใช้แล้วจากพวกพ่อค้าแม่ค้า
ก็คือน้ำมันพืชอ่ะที่ใช้ปรุงอาหาร
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เอามาบรรจุภัณฑ์ใหม่แล้วก็ไปส่งขายอีกที
อืม โอ้โห อืม
โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยตามกฎหมายเขาบอกว่าการที่เอาน้ำมันที่ใช้แล้วไปขายเนี่ยมันผิดกฎหมายเพราะว่าน้ำมันที่ใช้แล้วเนี่ยจริงๆทางกฎหมายอนุญาตให้ใช้ได้เฉพาะเอาไปทำเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเท่านั้นไม่สามารถที่จะนำไปบริโภคใหม่ได้
อืม อืม อืม
ก็เลยคิดว่าแบบมันเป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมควรที่จะ รู้นิดนึงว่า
นะอืม
เออควรที่จะตระหนักเพราะว่าอย่างการใช้น้ำมันที่ทอดแล้วซ้ำ ทอดแล้วมันซ้ำอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เกิดสารมะเร็งหรืออะไรอย่างนี้ได้ค่ะ
อืม อืมจริงๆแล้วผมคิดว่านะอย.กฎหมายคงจะเข้าไปถึงทั่วทุก ว่าเรียกว่าพ่อค้าไม่ได้หรอก
ค่ะ
แต่ว่าจรรยาบรรณวิชาชีพนี่ต้องมี
ใช่ค่ะ
ความสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ย
ใช่ความซื่อสัตย์
จรรยาบรรณวิชาชีพเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับเพราะว่าเราต้องถือว่าลูกค้าเนี่ยเขามาซื้อของเราเขาเอาเงินมาให้เราทำให้เรามีอาชีพมีรายได้มีกินมีใช้เนี่ยถือว่าเป็นผู้มีพระคุณเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะตอบแทนได้เนี่ยเราต้องห่วงใยสังคมอย่าให้เขาได้รับผลกระทบเขาเงินมาจ่ายแล้วเขาต้องไปรับเรื่องสารให้ก่อให้เกิดมะเร็งเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ถือว่านั่นเป็นการทำร้ายถือว่าเป็นบาปอันหนึ่งนะ
เป็นบาปค่ะ
ที่เราถือว่าไม่ควรอย่างยิ่งที่จะทำนะครับแต่แน่ละ ทุกวันนี้ต้องใช้อสมเขาเรียกอาสาสมัครที่จะช่วยกันสอดส่องดูแลเพราะว่ากฎหมายจะเข้าไปถึงทุกคนนี่เป็นเรื่องยาก
ค่ะ ใช่สดสด ใช่
แต่ต้องมีจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคมจรรยาบรรณวิชาชีพ
ค่ะ แล้วก็มี VTR ด้วยค่ะเป็นเกี่ยวกับว่าสัมภาษณ์ว่า
อืม
เอ๊ะ ถ้าเรากินน้ำมันที่ทอดแล้วซ้ำเนี่ย
อืม
จะมีเอฟเฟกต์ยังไงกับตัวเราหรือเปล่า
โอ้โหเป็นเรื่องที่ดีเลย
เป็นการให้สัมภาษณ์จากนายแพทย์พิพัฒน์ยิ่งเสรีนะคะ
นะ
เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ
ครับก็ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
สำหรับในเรื่องของน้ำมันที่ใช้ในการปรุงอาหารหรือน้ำมันปาล์มที่ มีช่วงเวลาหนึ่งที่ขาดแคลนแต่ว่าสถานการณ์ในช่วงนี้เข้าใจว่าดีขึ้นแล้วนะครับแต่ก็อยากกราบเรียนฝากไปทางผู้ประกอบการนะครับว่า ขอความกรุณาอย่าใช้น้ำมันปาล์ม หรือน้ำมันที่ใช้ในการปรุงอาหารโดยเฉพาะพวกประเภททอดต่างๆเนี่ยนะครับอย่าให้มีการใช้ซ้ำนะครับคำว่าซ้ำเนี่ยเรากำหนดให้ว่าไม่ควรจะเกิน2ครั้งนะครับถ้าเกิน2ครั้งนี่ก็จะเป็น เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคได้เพราะเราตรวจแล้วชัดเจนนะครับว่าน้ำมันปาล์มที่ผ่านการใช้ซ้ำๆหลายๆครั้งเนี่ย จะมีสารอยู่ตัวหนึ่งที่เรียกว่าสารโปล่า นะครับสารโพล่าเนี่ยเป็นต้นเหตุของการก่อมะเร็งนะครับ เราพบในสัตว์ทดลองว่าทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังมะเร็งตับมะเร็งปอดได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอันตรายต่อผู้บริโภครวมทั้งผู้บริโภคนี่จะเสี่ยงเพราะว่าน้ำมันปาล์มที่ทอดซ้ำมีสารโพล่าเนี่ยจะทำให้เกิดไขมันอิ่มตัวเนี่ยในร่างกายของผู้บริโภคทำให้เสี่ยงต่อเส้นเลือดอุดตันที่สมองที่หัวใจนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคอย่างยิ่ง ก็ขอความร่วมมือนะครับพ่อค้าแม่ขายอย่าใช้น้ำมันทอดซ้ำถ้าหากว่าตรวจพบเนี่ยก็มีโทษนะครับเพราะถือว่าเป็นการจำหน่ายอาหารที่ไม่บริสุทธิ์โทษเนี่ยปรับไม่เกิน 50,000 บาทนะครับ สำหรับผู้บริโภคนะครับผมว่าต้องช่วยกันสังเกตนะครับร้านค้าที่ เราเห็น ปกติเวลานี้อย่างพวกทอดต่างๆปลาท่องโก กล้วยทอดพวกลูกชิ้นทอดต่างๆเนี่ยนะครับท่านก็สังเกตดูร้านไหนที่น้ำมันค่อนข้างจะสีคล้ำ นะครับ แล้วก็มีควันเพราะน้ำมันใช้ทอดซ้ำหลายๆครั้งเนี่ย มันจะมีควันเกิดขึ้นได้ง่ายก็อย่าไปอุดหนุนอย่าซื้อนะครับ
อืม
ก็ได้ทราบถึงอันตรายจากการที่เราบริโภคน้ำมันซ้ำกันไปแล้วนะคะ
อืม
ยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์พิพัฒน์นะคะ
อืม
ยิ่งเสรีนะคะ
อืม
เลขาธิการ คณะกรรมการอาหารและยาด้วยค่ะ ที่ให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมนะคะ
แน่นอนถือว่าเป็นภัยที่อันตราย พอตัวทีเดียวนะครับสำหรับการใช้น้ำมันพืชที่ทอดซ้ำซากเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก่อให้เกิดสารมะเร็งกับผู้บริโภคมานะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ผมและก็คุณณชาก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับและแน่นอนครับเราก็จะกลับมาพบกันก่อนข้าวมื้อเที่ยงทาง TN 24 หรือ True Vision ทุกวันอาทิตย์ 11:10 น.โดยประมาณครับ
ค่ะ
ผมและคุณณชาก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งและลาไปแล้วครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กองกำลังความมั่นคงซีเรียใช้แก๊สน้ำตายิงสลายกลุ่มประชาชนนับพันคนที่ไปร่วมงานศพของผู้เสียชีวิต2คนจากเหตุการณ์ประท้วงต่อต้านรัฐบาล โดยงานศพมีขึ้นที่เมืองเดราทางตอนใต้ของซีเรีย ผู้ที่ไปร่วมงานศพต่างพากันตะโกนถ้อยคำต่อต้านรัฐบาลอย่างรุนแรงด้านกลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชนในซีเรียเปิดเผยว่ามีผู้ร่วมประท้วงในงานศพอย่างน้อย1คนถูกตำรวจลักจับตัวไปและจนถึงขณะนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมขณะที่มีประชาชนได้รับบาดเจ็บอีกหลายราย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประกาศพื้นที่ภัยพิบัติแล้งแล้ว 42 จังหวัดหลังสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างรุนแรงทำให้ประชาชนในหลายพื้นที่เดือดร้อนหนักขณะที่บางพื้นที่เริ่มประสบกับปัญหาภัยแล้งแล้วสภาผู้แทนราษฎรลงมติให้ความไว้วางใจนายกรัฐมนตรี
ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล
และรัฐมนตรีทั้ง 9 คนให้สามารถปฏิบัติงานในตำแหน่งต่อไป
รวมทั้งหมด 10 คนในครั้งอย่างไว้วางใจรองลง
หลังจากฝ่ายค้านเปิดอภิปรายซักฟอกเป็นเวลา 4 วันตามญัตติที่ระบุข้อกล่าวหาว่ารัฐบาลล้มเหลวในการบริหารราชการและเศรษฐกิจทำให้เกิดความเสียหายหลายด้าน ขณะที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทั้งหมดได้ชี้แจงข้อกล่าวหาต่างๆ ผลการลงมตินายกรัฐมนตรีปรากฏว่าได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจ 249 ต่อ 184 เสียง งดออกเสียง 11 เสียง และงดลงคะแนน 23 เสียง นางพรทิวานาคาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้คะแนนเสียงไว้วางใจสูงสุด
สุดในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ไทยจากพรรคเดียวกันที่แสดงความพอใจกับคะแนนเสียงไว้วางใจ
251 ต่อ 186 นายชวรัตน์ชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้คะแนนเสียงไว้วางใจ
ที่ได้รับมากเป็นอันดับสองทั้งที่ถูกมองว่าตอบคำเท่ากับนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง
250 ต่อ 188 เสียง เสียงไว้วางใจ 249 ต่อได้คะแนนเสียงไว้วางใจ
จากพรรคประชาธิปัตย์
185 เสียง
นายกรจติกาวณิช
นายกรจติกาวานิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้คะแนนเสียงไว้วางใจ
รัฐมนตรีมาอยู่อันดับรองสุดท้ายโดยแจง เรื่องการครอบครองที่แท้จริงแต่
245 ต่อ
นายกรจติกาวณิช
185 เสียง นายองอาจคล้ามไพบูลย์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้คะแนนเสียงไว้วางใจ
นายองอาจคล้ามไพบูลย์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจากพรรคประชาธิปัตย์ได้ความไว้วางใจ
246 ต่อ
246 เสียงนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารจากพรรคประชาธิปัตย์ได้ใจน้อยที่สุดแต่ก็น้อยกว่านายกรจติกาวณิชรองลงมาได้แก่
182 เสียงนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารได้คะแนนเสียงไว้วางใจ 247ต่อ 185 เสียง นายโสพลสารัมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้คะแนนเสียงไว้วางใจ
นายโสพลตาจากพรรคภูมิใจไทยได้รับความไว้วางใจ 248 เสียง
248 เสียงต่อ
ไม่ไว้วางใจ 188 เสียง
188 เสียง
สุภชัยโพสุ
นายสุภชัยโพสุรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้คะแนนเสียงไว้วางใจ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากพรรคภูมิใจไทย ที่ได้รับความไว้วางใจน้อยที่สุดคือ
243 ต่อ 188 เสียง
240 การต่างประเทศจากพรรคประชาธิปัตย์
นายกสิทธิ์พิรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้คะแนนเสียงไว้วางใจ
ที่เคยได้คะแนนน้อยที่สุดในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่แล้ว
247 ต่อ 188 เสียง